ครับ สวัสดีครับ พ้อกันคือเก่านะครับ กับช่องสวนผักและอาหารพื้นบ้านนะครับ วันนี้ก็ใกล้วันปีใหม่แล้วนะครับ ก็ลูกหลานมาเยี่ยมมายาม วันนี้ก็สิพาลูกหลานพี่น้องกินหมูย่าง กินหมูหันกันนะครับ เพราะว่าโดนๆ จั่งมาพ้อกันรวมญาติกันได้นะครับ วันนี้ก็สิไปย่างหมูสู่กันกินครับผม ไปกันครับ เตรียมอุปกรณ์
ตำก็อย่าตำให้ตะลูก
เอาแก้วไผน่ะ แก้วไผ มันแก้วไผน่ะ
อันนี้ของนายเขต
โอ้ เอาแมงวันมา โอ้ เอาแมงวัน เอาแนวมาครอบแมงวันเนี่ย
ที่วันที่ว่าตบแมงวันมาขัว
ฝาขี้มางมไว้
ตำเบิดก็ตำ
กินไปเรื่อย ใจเย็นๆ โอ้ เตรียมสถานที่ เออ มันแก่นตั้งแต่ข้างเทิงละ
ยอดเลย กระเทียม มีกระเทียมไหมพ่อ มีกระเทียมไหม โอเค
หลัง บ่ ไม้เสียบอันนี้พร้อม ให้มันตึง เสียบ
เสียบที่นี่
เออ แม่น จั่งสิขยายซอย ค่อยทาเอาก็ได้ ตอนนี้ไว้ถ้าค่อยทา ค่อยใส่ทีหลัง รอครับ รอ ตอนนี้รอครับ ฟังธนูวาวล้อไปกัน แต่ว่านอนอยู่ข้างเทิงนี่เป็นตาอยากไล่ที่สุด อยู่หม่องหัวคักๆ มันเลยมันตายอีกตัวหนึ่ง
แม่รัฐนี่เป็นอีหยังก่อนแม่รัฐน่ะ คือว่าสู้บ่ไหวแล้ว
เอาไปหาหม่องนั่ง เอาเหล้าสีเหล้าขาว เอาเบียร์
มันกินหมากสีดา
ตากินตำหุ่ง
กินหมากสีดา
ถ้าเดี๋ยวนี้ผ่าตำหุ่ง แซ่บแฮงๆ เลยนะ
โอ้ ขวนได้ทุกคนเลยวะ ขวนหมุน <laughs> ได้ทุกคนเลยแม่ พี่มาแล้ว มาแล้วบัดเนี่ย นี่เขาเอิ้นว่าตำถาด นี่เขาเอิ้นว่าตำถาด
มาเด้อ กินตำบักหุ่ง
ตำถาด ตำถาดมาแล้ว โอ้ย มื้อวานนี่ก็ว่าอยู่ว่า นำหาซื้อ 163 มันหังสิแม่นบ่มีดวงคือเพิ่นว่านั่นล่ะ
มึงสิใส่หยังหลายเดี๋ยวนะ น้ำแข็งมา
โอ้ย เสียดายเด้
เฮ็ดคือจั่งบ่ใจนี่ล่ะ บ่ห่วงบ่หาแล้วอ้ายบ่หึง
เด็กน้อยไปไสเบิดอ่ะ เด็กน้อยก็บ่มีแนวกินแนวแจมันเดี๋ยวว่า <laughs> มีแต่แนวกินคนใหญ่ โอ้ ป้อนข้าวแล้วแม่นบ่
ทั้งที่เฮาคบกันมาดน
มันได้ยินเสียงเพลงเนาะ
ยังแต่น่าสิบอกกัน
มันได้ยินเสียงเพลงนั่นน่ะ พากันมาตัว
บ่แม่นปล่อยทิ้ง
ยายหวังอะ บ่
แม่ขับเด้อ แม่ขับก่อน เอากับมึงกัน
เงียบไว้แท้ บ่ทันได้ บ่ทันร้องเพลงอยู่ โอ้ เหตุผลได้อยู่
บ่แม่นจะมียาทากินยำบัด
ทางทิศตะเวนออก ปัญหาในทุกๆ อย่างก็ยังมีทางออก ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปก็เพราะเธอ
อันนี้แก้วกู อันนี้แก้วมึง แม่นปะ
แม่นตั้ง
เออ ตั้งอยู่นำกัน อันนั้นแก้ว
เธอบอกว่าไม่ตลก ว่าเราเล่นตลกกันแล้ว ตามที่เธอมาสักพักเธอมาเองจะสนใจ เธอบอกว่าเธอรวย ได้ยินแล้วมันจะป่วย เอาไงกันดีรักเธอไม่มาทักหัวใจ แล้วฉันจะเอาไปต่อ ให้เราไม่ลงไปรอ โทรศัพท์ไปหาบางคนยังพักเป็นมิสคอล ทักไลน์ก็ไม่เคยอ่าน เข้าใจว่าเธอรำคาญ สภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่หันมามอง ควายอกหักโวยแต่ไม่ตาย มีอีกไหมดีกรีฉันเอาไปไม่สะใจโว้ยแล้วยังไง เจ็บไม่ไหวร้องไห้ดีกว่า ดื่มแก้วนี้ทั้งน้ำตา ขอกินเพียวเพียว
ตำมาม่า ตำมาม่า แบ่งเอา
แต่เธอไม่ว่าอะไร ได้ยิ้มด้วยกันสักนิดนึงนะได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่นเพราะใจถึงใจของคนคนนี้มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่งขอบคุณครับชอบจริงๆเธอเอ้ยรักจริงๆล่ะเอ้ยนะจะอูจะอีจะว่าเช่นไรชอบจริงๆเธอเอ้ยรักจริงๆสาวเอ้ยต้องพูดความ
เฮ็ดรถหม่องใดก็ได้
I just wanna สุดยอดโอ้แล้วนอรู้ว่าเราแค่เป็นข้อได้มานอน Baby I love you มันเรียกร้องพร้อมกันห้องดังๆข้างในว่า ดีโดดีโดแล้วมันเต้น
ลงโลง
เต้นดีโดไม่เห็นหน้าบนกะละเถื่อละมงอะเท่งโมเท่งโมเต้นดูดีโดละดีโดดีโดแล้วมันเต้นมาตรงลองตรงลองตรงเต้นดูดีโดไม่เห็นหน้ามนกะละเถื่อละมงอะเท่งโมเท่งโมมารูปหล่ออย่างพี่อันนี้ต้องแน่
ใจบางวันว่าไม่ใช่นะเออหรือว่าจะเหมือนที่สั่งมาจะมีหัวใจนี่น้องถึงคนกันเมื่อยังเห็นใจนะพ่ออายหลายวันแล้วยังไม่คลายไม่สลายคนหลังยังคอยคนจะบ่อยคนตามบ้านนี้เสียใจปากที่บ่มีเสียวลงคนเพื่อหนึ่งวันนี้จักเมื่อจักยามนั้นถามหัวใจว่าคิดถึงคือเขาคนเราเจอคนจากความทรมานอยู่ที่การรอคอยที่จะมองไปถึงไกลก็น้องสักหน่อยที่บ้านนะคนละ
ได้คิดถึงแฟนอุบลมีซาบซึ้งศรีสะเกษยโสธรแดนสุรินทร์บุรีรัมย์เขตอีสานตอนใต้ขอส่งใจตามเสียงนี้ สารคามขอนแก่นชัยภูมิเขตแดนแดนกำดอกไฟเลย สมหัวใจอยากเป็นนกเกดเจย คือนกบินหลา มาหนองบัวลำภูบ่อนที่เคยพันพออุดรพอมีเอื่อย อุดรพอมีเอื่อยหนองคายก็มีหมู่โอ้ย สาวสกลจำได้อยู่ เมืองนครขับแก่นนอน ตอนนี้บ่ค่อยเห็น มุกดาหารกะบ่เว้น ถึงเขตกาฬสินธุ์ถิ่นร้อยเอ็ดพลานไชยขอส่งไปถึงเจ้า อีกจังหวัดบ่ทันเว้า คือสาวเมืองอำนาจ สูงอาจลาดทายต่างลาง ยังค้างอยู่วางใจ ลืมละไป ลืมละไปนักร้อง เคยย่องยกสรรเสริญ เดินถนนบันเทิง นับวันจนค่อน ขอวิงวอนแต่ว่าเจ้าอินพรหมยมยัง อธิษฐานให้เสียงนี้สมหวัง แทนดวงใจมิตรน้อม มิตรยังพร้อมคิดถึง มิตรบ่ลืม มิตรที่ยังซาบซึ้งในส่วนบุญคุณ ที่เคยหนุนสาธิตให้โด่งดังมาแล้ว พอตกแถวตกชั้น หัวใจมิตรว้าเหว่ สาธิตคิดฮอดเด้อ หรือได้น้องมาแล้ว ลืมหน้าผู้เก่าหลัง มิตรที่หวังเหลือล้น ต้องเจอกันสักวันหนึ่ง
โอ้ย ดาวเอ้ย ผู้ดาวเสียงกำลังรุ่ง มาดับแสงสิ้นคาม เสียดายเด้ชีวิตของไก่ฟ้ามาจบสิ้น พอรถยนต์